ครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูไร่ฝนเทียมนะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับอัปเดตทางขึ้นหน่อยนะครับผม ไปกันเลยดีกว่า โอเคครับเราก็ถึงกันแล้วนะครับไร่ฝนเทียมนะครับผม เดี๋ยวเรารอสมาชิกอีกสักคันหนึ่งตอนนี้อยู่ข้างหลังแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องเกมนำนะครับผมจะได้ ทุกคนจะได้เห็นระยะช่วงยุบช่วงอะไรของรถนะครับไปเกมนำ <laughs> ไป <laughs> มาแล้ว ไอเทียต้องคนละเลนกับเกมไหมเนี่ย <laughs> น้อยมาน้อย เฮ้ย เกมถ่ายปัดเปล่าเกมถ่ายปัดเปล่าไอ้ เกมถ่ายปัดด้วย <laughs> ทำไมไม่ปัดวะ เอ้ยเอนดูโรนี่นี่แหมข้างหลังถ่ายแล้ววะเอนดูโรเอนดูโร เอ้ยเอนดูโรเอนดูโร เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะดูน้องเกมนะครับผมนี่ตอนนี้ช่วงเข้าแรกๆนะครับทางก็โอเคอยู่นะครับผม ถือว่าทางดีนะครับตอนนั้นมาเหมือนจะเป็นดินแดงนะฮะอันนี้ถือว่าลาดลูกรังแล้ว อันนี้อัปเดตเลยนะครับอ่าสองห้าหกหกนะครับช่วงเปิดครั้งแรกในรอบหลังจากเดือนเมษายนนะครับผม เปิดหลังจากวันที่หนึ่งพฤษภานะครับ อันนี้เรานั่งอยู่เบาะที่สองนะ ไม่เบาะแรกอยู่อันนี้ <laughs> เพราะถ้าอันแรกก็จะเตี้ยอย่างนี้นะเดี๋ยวเพื่อนผู้ชมจะไม่เห็น อะ อะไรนะ <laughs> อ่าได้ เหงื่อออกตีเลยไง แต่ว่าเกมไม่ไปแล้วกูไปเองเฮ้า <laughs> โอ้ยนี่ถือว่าทางดีเลยเนี่ย เออทางถือว่าทางดีแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่รู้ว่าทางขึ้นจะเป็นยังไง ไปรอลุ้นทางขึ้นอีกที แต่ทางเข้าตอนนั้นยังดินแดงๆอยู่เลย ขี่ทีคันข้างหลังต้องทิ้งห่างอ่ะฝุ่นแม่งตลบ เออแล้วก็ยังไม่ได้เปิด G ด้วย ปัก G ไปไร่ฝนเทียมอ้าวลบแอปซะงั้น จี พี เอส ไม่ใช่ไฟ จี พี เอส อ้าว เร็วๆ จะมองทาง จี พี เอส จ๋า ฮะแพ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 ะ อยู่ได้แพะก่อนนะจ๊ะ <laughs> เอาไง <laughs> มา <laughs> โอ้ยแล้วก็ถือแล้วก็ถือว่าเรียบอ่ะ ก็ถือว่าเรียบนะ นี่โอเคบอกว่าจะดิฟนะฮะ เกมบอกว่าจะดิฟนะฮะตอนนี้ อ้อ <laughs> แต่เขาน่าจะเกรดใหม่ดีดูแล้ว น่าจะอย่างนี้แบบยันขึ้นเลยแหละ เออจริง เหมือนช่วงบิ้วใหม่ไงฮะปะล่ะเพราะเขาเขาเพิ่งเปิดเมื่อหนึ่งพฤษภานี้ ก็เป็นไปได้ว่าน่าจะเรียบ เออโอ้ย ฝุ่นเข้าตาเนี่ยตอนนี้ไม่อะไรเข้าตาแล้วฝุ่น คันหน้าน่าจะมาแรงเพราะฝุ่นเนี่ยอยู่คันหลัง <laughs> ซ้าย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 เออตามทางเออ ครับเร็วนะครับเอาแบบในคลิปครับน้องเกมครับ <laughs> อาซา อา อ่าไอ้เจ้าฝุ่น ฝุ่นเข้าตาอ่า ไอ้เอ้ย โอ้กระเด็นอ่ะ ขอพักสายตาแป๊บ ตาแดงกลับเลยเนี่ย เสียงห้าวเก็บชิวด้วยไง อยากรับลมไง เรามาตีข้างให้ได้ เพราะถ้าไกลไปฝุ่นแม่งเข้า ไม่รู้ จี พี เอส ปิดไปแล้ว เออ จี พี เอส แม่งไม่ทำงานแล้วไม่ไกลหรอก เออ ใช่ ใช่เกตใหม่หมด ใช่ ทางโคตรดีแล้วก็อย่างที่บอกว่าบิ้วใหม่อ่ะเขาเขาเริ่มปรับปรุงอ่ะเขาก็บอกอยู่ว่าเขาขอปรับปรุงก่อน ตรงตรงตรง การปรับปรุงนี่คงปรับปรุงแต่ทางเข้าเนี่ยแหละ เพราะข้างบนเขาจะไปปรับปรับปรุงอะไรวะใช่ไหม เออก็เป็นลานเหมือนเดิม ไป เริ่มแล้ว ไป อ่า ไปไปไป จบยังอยู่อยู่ ไป อะซึม ตามทางเลยมีทางเดียวซ้าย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  ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ยทำดีหมดแล้ว เกตหินเหินอันนี้หมดแล้ว เนี่ยเอนดูโรนะจ๊ะคุณผู้ชมนี่เป็นไง ดูน้องเกมนะฮะ เอ้ข้างหน้าเจอสายเอนดูโรนะครับทักทาย biker นะ ครับ <laughs> หมอพี่หมอกำลังตามมา <laughs> เรานะคนคนละฝั่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่เกียร์ใส่ใส่เกียร์หนึ่งไว้บ้างใส่เกียร์หนึ่งไว้ยัง
นู่นเลยนะเป็นนู่นเลยนะ
ใส่เกียร์ใส่เกียร์หนึ่งไว้แล้วก็กำคลัตช์
ไปนู่นเลยนะพี่
ต้องมาลายนี้เนาะว่า อ๋อเอาไม่อยู่รถมันไหล
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยให้ลงร่องเลย ร่องนี้ เนี่ยร่องนี้
เอ
นี่ร่องนี้นะเกม
เออ
เนี่ยร่องนี้ขาไม่ถึง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกมขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่จับประคองกันไว้ ทั้งเกมนะฮะสร้างคอนเทนต์นะครับอันนี้คือคือตั้งใจนะฮะเรานัดกันเราเตรียมกันมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวพี่นำให้ไหม ได้ได้มา ถ้ามาพี่แนะนำเข้านี่ดีกว่าเข้าขวา โอเคเออมานี่มา เอาขวามาเลยเรื่อยๆไม่มีอะไร นี่แล้วก็แล้วก็วิ่งเข้าเนินกลาง นี่ เข้าเนินกลางเด้อ เออ นี่นี่หรือหรือเข้านี่ก็ได้เกมนี่เข้าร่องนี้นี่ร่องขวานี่เห็นไหม ได้ไหมการ ต้องต้องต้องใช้ความเร็วนิดนึงเพราะถ้าช้าไปมันจะยากกว่าป่ะแต่ถ้าเกมค่อยๆคลานมาก็ได้แล้วไอ้นี่แบกยั้งเบรกไว้ เลี้ยวด้วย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 ถ้าไม่ไหวถ้าเร็วไปเบรกไว้ให้อยู่ก่อนให้อยู่ก่อนไม่ไหวแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวพี่ขึ้นขึ้นไปช่วยจะดีกว่า อ่า โอเคครับอ่า มาเลย แต่นะ เออ ปล่อยคลัตช์ค่อยๆเบรกมา ไม่ได้เบรกไว้เด้อแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นไปช่วยโอเคไหม เออเออเออ แป๊บแป๊บแป๊บ อีกอันนึงนี่ปล่อยปล่อยเนี่ยถ้ามาถึงเนี่ยเนี้ยปล่อยไหลมาเรื่อยๆอย่างงี้ ปล่อยไหลอย่าเบรกตายเบรกหน่อยๆให้พออยู่ ขนาดเป็นหินหน่อยๆเออพักเบรกตรงนั้นก็ได้ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเอาเอาให้เอาให้เราโอเคก่อนเดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยๆนี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม้นี่ให้เด้อ เดี๋ยวช่วยเดิน ขึ้นมาไปจอดรถก่อน เฮ้ย ชันอีก ใจเย็นเด้อ เอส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  แป้ง เหนื่อย มันดิ้นเหรอ ไหนพี่ลองไหม หรือจะลองเอง ถ้าลองเองพี่ก็ประคองประคองไปมา ได้ เอ๊ะ <laughs> ไล่ประคองอยู่ โอเค โอเค เอ้ยัง <laughs> กูจะวิ่งไม่ทันแล้ว <laughs> โอเคแล้วนะ โอเค <laughs> เปล่าเดิน
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ว่ามันมันนั่งขาลงขากลับ นะทางเราวิ่งมาน่ากลัวอีก
อืม ไม่ใช่ ห่วงห่วงความความมืดไม่ใช่หรอก
รีบไปแล้วกัน ไปถึงแล้วกันน่าจะไม่ได้นั่งกินแล้วดูตรงดูเกมแล้ว
ไป ฮะ แต่ก็อย่างน้อยให้น้องมานั่งให้หายเหนื่อยหน่อย สู้
ไม่
ไม่ไหวจริงจอดรถไว้นี่เช้าค่อยมาเอา
ไปยังพี่
อ่ะ ให้พี่น้ำหรือจะยังไง ได้แกไป เกม เออยืนหน่อยยืนยืนแอคหน่อยเออยืนแอคยืน ยืนแอคยืนตักลมหน่อยเฮ้ย สร้างขวัญกำลังใจให้ตัวเองหน่อย เอออันนี้ผมของซ้ายไปก็ขึ้นอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ชันอะไรมากก็ถึงแล้ว อะไรดีๆเราดูคลิปมาเยอะอะไรดีๆ <laughs> เอ้ไป วัยรุ่น ในที่สุดเราก็ถึงที่หมายกันแล้วนะครับผมไร่ฝนเทียม ภารกิจวันนี้สำเร็จ <laughs> อันนี้อยู่ไหนวะ <laughs> อันนี้ไม่รอกูเลย <laughs> แวะกินเบียร์แป๊บเดียว โอ้ยโอ้ยพอดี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 หาที่จอดตัวแบบนึงดูตรงไหนดีวะ นี่นี่นี่ยายาเนี่ยสวยเกมนี่นี่ยานี่เออเออเออหันหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันมาวกได้ไหม นี่ยางขนนี่ ได้เปล่าได้เดี๋ยว หันเดียวโอเคหันหน้ากันหันหน้ากัน ฉลองความสำเร็จถ่ายรูปนาย ได้นะ จอดได้ป่ะวันหน้า อ๋อรถมันเอียงโอเค <laughs> ถึงก็ถึงกันแล้วนะครับไร่ฝนเทียม สำเร็จ <laughs> ถือว่าสำเร็จ นี่นะฮะน้องเป็นคนมีความสามารถนะฮะแต่ถ้าใส่ใส่ยางผิดผิดแบบนะฮะจบนะฮะ <laughs> ดูยางน้องนะฮะไม่ไม่เอากรวดนะครับ <laughs> โอเคไปชมวิวกันดีกว่า
เบรกเบรกไม่อยู่
แล้วดับเครื่องลงไม่ได้อะดับเครื่องใส่เกียร์หนึ่งอะ
ก็ล้อมันก็ปิ้นอยู่ดีพี่ คือล้อมันไม่ได้ล็อกหินอะล้อมันลูดกับหินไปอะ
ไม่ได้รูดหน้าเลยนะรูดข้างรูดเดียว
ปล่อยล้ม ปล่อยล้มมา
เฮ้ยแต่ปล่อยปล่อยล้มดีกว่าลงเหวแน่นอนอะไรก็ได้ปล่อยล้มไปก่อน
อืมปล่อยล้มมา อืมปล่อยล้มมา
ตอนแรกจังหวะนั้นนึกว่าจะปล่อยล้มแล้วนะ แต่เหมือนเหมือนเห็นข้างหน้าป่ะว่ามันน่าจะเบรกได้ก็เลยปล่อยต่อเลยไม่พับ
ใช่ ใช่
อืม
มันมันเป็นเนินแบบเป็นปูดๆขึ้นมาเหมือนเขาดันให้มันแบบ
อ่าเอาไว้รอรับ
สมมติมันเป็นภาพลวงตาเราล่ะ
ใช่
เออ
ก็ดูแบบพี่
ดูดูหนังเรื่องอะไรมาครับอันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมา
หรือไม่
เนี่ยเป็นไงครับน้องเกมน้องเกมให้กี่คะแนนกับไร่ฝนเทียมครับวันนี้
อืม
สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับสำหรับแบบว่าทางคำว่าลุย
เต็มสิบเหรอ ลุย ลุยไม่ค่อยลุยแต่ว่าเนินน่ากลัว
<laughs> เป็นไงครับอันนี้น่ากลัวไหมฮะ
เนินไม่น่ากลัวทางลงเนี่ยน่ากลัว
ทางลงน่ากลัว
ลุ้นไม่ทันเลยเมื่อกี้
อันนี้เป็นไงครับ
รีบรีบเก็บ ฮะไม่เป็นไงเลยครับ สบายมาก ดูพี่เกมเข้าไปสบายเลยอ่ะ
เป็น
แต่ถ้าหลุดตรงนั้นมาผมไปสบายเลยนะพี่ลูดยาวลงมาเลย
เฮ้ยเป็นได้ไง
บอกแล้วว่ามันเปิด
โอ้ขี่ได้เฉยอย่างเงี้ยงงเลยแบบคนงงเลย
โดดลงมาเลยไง
ไร่ฝนเทียมวันนี้ วันที่เท่าไหร่นะวันที่ วันที่หกนะฮะ หกพฤษภานะครับ เพิ่งเปิดได้หกวันนะครับ ก็มีลูกค้าอยู่เจ้าเดียวนะฮะ ไม่สูงไม่สูง รบกวนพี่เขา นี่นะ แล้วก็มีการปลูกดอกหญ้านะครับผม ทางก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดีหมดแล้ว เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นหินลื่นๆ ถ้ายางใคร ยางใครอ่า ไม่เหมาะกับหินลูกรังนี่ต้องต้องต้องเปลี่ยนหน่อยก็ดีครับผม โอเคนะครับผม จบกันแล้วนะครับสำหรับ Tpfreestyle นะครับ ไร่ฝนเทียมนะครับ เราเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ